สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนโสด ชาวธาตุไฟทั้งลัคนาและราศีนะคะ เลือกดูได้ทั้งสองแบบเลย แล้วก็วันที่แบ่งตามแบบไทย แต่ถ้าท่านใดไม่ทราบก็ดูที่คำอธิบายด้านล่างคลิป จะมีแบ่งวันที่บอกเอาไว้ค่ะ เราจะมาดูกันว่าช่วง สาม เดือนนับจากนี้ เราจะได้เจอพลังงานความรักเป็นยังไงบ้าง เป็นการอ่านภาพรวม คนโสดธาตุไฟทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นเรื่องราวจะเป็นของคนจำนวนมากมายมาผสมปนกัน บางอย่างอาจจะใกล้เคียงกับเรา บางอย่างอาจจะตรงกับเรา หรือบางอย่างอาจจะไม่ได้ตรงกับเราก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ใบแรกค่ะ อุ้ย <laughs> ใบนี้เนี่ย ธาตุไฟมีตัวเลือก เราเป็นเราเป็นคนเลือกด้วยซ้ำไป เรามีสิทธิ์เลือกนะคะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาจีบ เข้ามาขายขนมจีบให้ เข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีๆให้ ธาตุไฟก็ยังไม่ถูกใจเท่าที่ควร อาจจะยังไม่ตรงสเปคทุกๆข้อที่คุณตั้งเอาไว้ หรือว่ามีบางอย่างที่เขายังไม่ได้โดนใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ย แต่ว่ามีคนเข้ามานะคะ ในสามเดือนนี้จะมีคนมาขายขนมจีบ ถ้าเขาไม่ได้มาขายตรงๆ เขาก็จะแอบเลแอบมอง แอบชอบคุณอยู่เงียบๆ แล้วก็พยายามที่จะเข้ามาจีบเข้ามาอะไรประมาณนี้ แต่ธาตุไฟดูเหมือนจะเฉยเมยกับเขาไปสักหน่อยนึงเนาะ เนี่ยเดี๋ยวมีคนเข้ามาจีบอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันเอง เมษสิงห์ธนูด้วยกันเอง หรือจะเป็นชาวธาตุอื่นๆก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟอาจจะไปตกหลุมรักหรือไปขายขนมจีบให้คนอื่นก็ได้ แต่ผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นคนอื่นมาขายขนมจีบให้กับชาวธาตุไฟมากกว่านะ ไพ่ถ้วยคือไพ่ของความรู้สึกอยู่แล้ว เขาเอาความรักมามอบให้กับชาวธาตุไฟ แต่ธาตุไฟไม่ไม่ถูกใจอ่ะ ค่อนข้างที่จะสแกนหนัก ค่อนข้างที่จะมีสเปค จะเรียกว่าสเปคเยอะได้ไหม แต่ผู้อ่านมองว่าอาจจะไม่ใช่สเปคเยอะหรอก ธาตุไฟอาจจะดูเหมือนกับสแกนคนพิถีพิถันไปสักหน่อยนึง ทั้งๆที่ตัวเองอาจจะแอบเจ้าชู้นิดๆนะคะ ชอบใครก็ได้ง่ายๆ แต่พอเวลาที่มีคนมาชอบคุณอ่ะ คุณจะค่อนข้างละเอียดละออกับคนที่เข้ามา ข้อแม้เยอะอะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างสแกนเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ระวังตัวเอง ดีอะไรประมาณนี้นะคะ คือจะพยายามไม่ให้ตัวเองปล่อยไก่ พยายามไม่ให้ตัวเองหลุด ไม่ให้มีช่องโบสำหรับตัวเองอะไรแบบเนี้ย ไม่ยอมตัดสินใจนะ มันเปิดต้นกับปิดท้ายเนี่ยคือคุณไม่ยอมเลือกใครเลยนะคะ คนที่เข้ามา มีเข้ามาก็โอเค พูดคุยได้ ดู ดูได้นะคะ ศึกษาได้ แต่ถ้าจะให้เลือกมาเป็นคู่ควงจริงๆเลยเนี่ย อาจจะยังไม่โดนใจเท่าที่ควรนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟในช่วง สาม เดือนนี้ พลังงานของคนโสด เนื้อคู่อยู่ที่ใด <laughs> เนื้อคู่อาจจะยังไม่ถึงขนาดมานะคะ เพราะว่า สี่ใบที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีไพ่ที่บ่งบอกว่าจะเป็นคู่แท้เป็น soulmate เป็นเนื้อคู่แบบจริงจังที่จะต้องแบบลงเอยแต่งงานหรืออะไรประมาณนั้น แต่แต่ให้พลังงานว่ามีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบคุณแค่นั้นนะคะไพ่ที่เกี่ยวกับเนื้อคู่อย่างเช่นสองถ้วย The Wheel of Fortune หรือแม้แต่ Judgment หรืออะไรที่แบบดูแบบพรหมลิขิตอะไรเงี้ยไม่ได้เกิดขึ้นในสี่ใบนี้ยังไม่มีพลังงานตรงนั้นนะคะ อาจจะมี <laughs> มีก็แค่แบบว่าแวบๆเข้ามาผ่านมาพบเพื่อเพียงผ่าน ผ่านมาให้กระชุ่มกระชวยเล็กๆน้อยๆแล้วก็ผ่านไปอย่างที่บอกว่ายังไม่มีใครที่โดนใจเพื่อนๆจริงๆสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ หรือบางทีคุณสแกนเยอะตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เข้ามา เขามาหลีๆมาเหล่ๆมาแบบว่าเป็นแบบ ทีเล่นทีจริงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของ แล้วก็มาขายขนมจีบให้กับคุณทำให้คุณรู้สึกว่าฉันยังไม่เอาหรอกคนเนี้ยเขาไม่ได้โสดจริงๆประมาณนั้นน่ะนะคะ ดูสิ สแกนเยอะนะคะพิถีพิถันคิดรอบคอบคิดละเอียดไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆเห็นไหม ดู <laughs> โอเคนะน่าจะยังโสดต่อนะคะสำหรับชาวธาตุไฟเนื้อคู่ที่แท้จริงน่าจะยังไม่ได้มาในช่วงสามเดือนนี้คือสิงหากันยาตุลานะคะคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ แล้วก็จักรวาลอยากจะให้กำลังใจเราแล้วก็อยากจะให้เราทำตัวแบบไหนในช่วงนี้แต่ว่าเราจะทำแบบไหนก็เป็นก็เป็นสิทธิ์ของเราอะเนาะจริงๆไพ่ไม่ได้มีสิทธิ์มาบังคับเรานะคะแต่ว่าเราแค่ขอคำแนะนำจากเขาเอ่อไพ่บอกว่าให้เราเนี่ยดูแลตัวเองให้มีความกระตือรือร้นใช้พลังใช้แรงของความเป็นไฟเนี่ยสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะแล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆมามาหาเราทุกๆวันที่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยคือให้ตื่นขึ้นมาด้วยความ ด้วยพลังที่สดชื่นทุกๆวันพลังที่แบบกระตือรือร้นแอคทีฟทุกๆวันนะคะเดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะตามมาเองนะจริงๆแล้วชาวธาตุไฟก็เป็นคนที่กระตือรือร้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าคุณเป็นชาวธาตุไฟคุณมีไฟเยอะไฟในตัวเองเยอะมีเสน่ห์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ธาตุไฟจะเป็นธาตุที่เวลาเดินไปเป็นกลุ่มคนธาตุไฟจะดูโดดเด่นกว่าเพื่อน คุณเป็นสิงห์คุณเป็นเมษคุณเป็นธนูคือความเป็นไฟค่ะเขาจะฉายแสงเยอะโอเคสำหรับชาวธาตุไฟนะคะเนื้อคู่โซเมทที่แท้จริงอาจจะยังไม่มาในสามเดือนนี้แต่ว่าคู่ให้พอหอมปากหอมคอพอได้พบปะพูดคุยแก้เครียดแก้เหงาอะไรแบบนี้ก็มีคนเข้ามาจีบคุณแน่ๆเลยอยู่ที่ธาตุไฟเองจะเปิดใจรับเขามากน้อยแค่ไหนนะคะหรือให้เป็นเพียงแค่เพื่อนคุยเท่านั้นอะไรแบบนี้นะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะถูกใจไม่ถูกใจยังไงขออภัยด้วยฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ